สวัสดีพี่น้องเอฟซี สู่คู่สู่คน ผู้รอคอยลาวประตูชัยเนาะ ลาวยามมื้อเช้าเนาะพี่น้องเนาะ ลาวตี 5:45 มาแล้วเด้อ ได้เวลาได้ฤกษ์งามยามดีแล้ว ได้ฤกษ์งามยามปล่อยออกไปแล้วพี่น้อง ผู้ใดถ่าเบิ่ง ผู้ใดรอคอยกะพิจารณาเบิ่งเด้อว่ามันตัวใดงาม ตัวใดควรสิจัดหนัก ตัวใดควรสิผ่อนเนาะ ลาวใด อยู่ลาวใดงาม อยู่ลาวใดน่าจัดหนัก น่าจัดเต็ม หรือเอาทุกลาว มีอยู่สี่ลาวพี่น้อง ทุกเช้า ตื่นขึ้นมาพี่น้องก็สิได้ค่ากับข้าวกันแล้วเนาะ ผู้มื้อหนักก็สิได้เหลือค่ากับข้าวพุ้นล่ะพี่น้อง ได้วันที่ 7 มื้อเช้านี่ มื้อนี้ละ ตอนเช้าได้ มื้อนี้ก็วันที่ 7 นี่พี่น้อง ว่าแต่ตอนบ่ายนี่ วันที่ 7 ตอนเช้าก็ได้ ประตูชัยก็ได้สอง สองพุ้นเด้อพี่น้องเด้อ ได้สองเด้งพุ้นเด้อ ทั้งบนทั้งล่างเด้อ ลาวประตูชัย วิ่งรูด 6 7 กับเข้าทั้ง 6 ทั้ง 7 พี่น้อง บนก็ได้ 5 7 ล่างก็ได้ 2 6 ได้บนได้ล่างเลย สองตัวรูด สันติภาพกะวิ่งรูด 5 รูด 2 ก็ได้ 4 5 พี่น้อง ได้เข้า 5 ประชาชนนี่ ถ้าเข้าตัวสำรองก็ได้พี่น้อง คันบ่เข้ากะถือว่าผิดไป ลาวเอ็กตาคือกัน เอ็กซ์ตาคือกัน บ่เข้าพี่น้อง หลุด หลุดสองลาว แต่ว่าได้สามลาว ได้สองลาว มีสามลาว ถือว่ามีกำไรอยู่เนาะพี่น้อง บ่ขาดทุน เดินดีอยู่ เดินได้อยู่ ได้สามลาวเด้ เข้าสองลาวเป็นสาม เป็นสามเด้งเด้พี่น้อง สามรายการ หลุดไปสอง ถือว่าเข้าสาม บ่ขาดทุนเนาะพี่น้องเนาะ อยู่โตหื้อได้กำไรน้อยๆ ค่าปลาทู ค่าหมูค่าไก่อยู่ดอก คันซ้ำนี้เนาะ ก็คือที่ทวนอันเก่าให้ฟัง ก็คือลาวประตูชัย จับคู่ 67 43 01 79 วิ่ง 6 7 เข้าทั้ง 6 ทั้ง 7 พี่น้อง รูดได้ทั้ง 6 ทั้ง 7 เนาะ ได้ 57 26 ได้ทั้งบนทั้งล่าง ลาวสันติภาพ วิ่ง 52 เอ้ย จับคู่ 52 50 56 62 ก็เข้า 5 พี่น้อง ก็คือได้ 45 ลาวประชาชนลาว จับคู่ 67 43 70 10 วิ่ง 67 หลุดพี่น้อง ลาวเอ็กต้า เอ็กสตาร์กะ จับคู่ 75 67 78 34 วิ่ง 75 กลมเด่น 75 รอง 78 กะหลุดพี่น้อง หลุด 2 ได้ 2 แต่แห่งเป็น 3 ลาวเนาะพี่น้องเนาะ ได้เข้า 2 หลุด 2 แต่ว่าตัวแตกก็มี 3 ได้กำไร ได้เกินไปอันหนึ่งพี่น้อง 2 ใน 3 เนาะพี่น้องเนาะ คือว่ามีกำไรอยู่ หนึ่ง แต่ค่าปลาทูพี่น้อง ถ้าผู้ใดติดตามตลอดนี่จนจบนี่ ถ้าผู้เข้ามาสองลาวก็คือว่าได้อย่างเดียว ได้แข็งๆ เลยสามอย่างเลย ถ้าผู้เข้าจนจบมีกำไรน้อยเดียว น้อยหนึ่ง บ่แม่นน้อยเดียวละ ได้ค่าปลาทูอยู่ ถ้าผู้เข้าสองลาวตะต้น พอเข้าสองลาวแล้วก็หยุด มีกำไรเนื้อๆ เนาะพี่น้องเนาะ อ้าว บ่หลายยายห่าง จัดไปเลย ลาวประตูชัย แชมป์มื้อเช้านี่ อันนี้ของวันที่ 8 เด้อพี่น้องเด้อ มื้ออื่นเช้าเด้อ เข้าใจเด้อ เอฟซี ผู้ใดเข้ามาก็มีแต่เซียนทั้งนั้นน่ะติเนาะ เข้าใจกันหมดแล้วล่ะเนาะ บ่ได้เว้าดูดอก มีแต่เซียนทั้งนั้น จับคู่ 38 มีแต่เซียนทั้งนั้น ที่เข้ามาเบิ่ง เข้ามาชม 19 19 79 คือปล่อยลงไปแล้วปู่ก็บ่หนักใจ บ่ได้กำชับดู มีแต่เซียน มีแต่ผู้เข้าใจในการเล่นเนาะพี่น้องเนาะ 79 95 จอดีๆ เด้อพี่น้องเด้อ เลขตัวเด่นมาตัวเดียว ตัวสำรองมาติดสามตัว หน้าลุ้นหน้าจอเนาะพี่น้องเนาะ วิ่ง น่าลุ้นน่าลุ้น สิงออกไปสิงออกไปเร็วสิง อย่ามากวนนั่งออกไปไปไปเร็วไปไป ไล่แมวพี่น้องมันมากวนกัน หยุดสิงอย่ามาลัดเขาออกไปออกไปเร็ว ออกไปออกไป ไล่กันได้คือเก่า พยายามกันมันจำกินกันได้จังไดบุ ตัวมันเคยไล่มันก็ไล่ วิ่ง38 38วิ่ง38วิ่ง วิ่ง3วิ่ง8กลมเด่น38ร่อง95ตัวเด่นกับตัวร่องไปคนละทางพี่น้องเอ้ย จอให้ดีๆ อันนี้แตกจอคักๆปัวมันไปคนละตัว มันอยู่คนละกลุ่ม มันอยู่คนละนั่นแต่ว่ามันเข้ามาหากันนี่ เข้ามาในวันเดียวกันแต่ว่ามันเป็นเลข คนละอย่างไหม ระหว่าง38กับ95 95อยู่กลุ่มพุ่นอยู่กลุ่มตัว อยู่กลุ่มซุ่ม ตัวกันพุ่น ก็มากันนี่ดีแล้วว่าเอ้า ลาวสันติภาพ ลาวสันติภาพ สันติภาพ ลาวสันติภาพ จับคู่59 59 78 78 78 79 79 67 วิ่ง วิ่ง 5 9 วิ่ง 5 9 วิ่ง 5 วิ่ง 9 กลมเด่นเน้น 59 รูด 59 จัดหนัก ตัวรอง 79 มันมีสะดุดอยู่ในพื้นอันนี้ มึงลูบออกก็น่ามันมี สงสัยมีก้อนกรวดก้อนหิน ก็รอแค่แดะ เขียนไปสะดุด ประชาชนลาวบาดนี้ ประชาชนลาว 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 ตื่นขึ้นมาก็รวยเลยเนาะพี่น้องเนาะ ตื่นเช้ามารวยเลย ได้จังหวะพอดี ปู่ขุนจัดให้ ตื่นขึ้นมา ก่อนเข้าตลาด ก็เอาไปเป็นค่ากับข้าวก่อน ประชาชนลาว จับคู่ 49 49 41 41 54 54 34 34 รอบที่ปู่จะให้ตัวรองสองตัวเด้อ มันงามไหม มันเป็นตาเก่งไหม ตัวรองสองตัวนี่ วิ่ง 4 9 ตัวรองสองตัวเป็นตาเก่งพี่น้อง น่าจัด น่าติดตามตัวรองสองตัวนี่ ก็เลยจัดเข้าสองตัวเลย สองคู่เลย วิ่ง 4 9 กลมเด่น กลมเน้น 4 9 รอง 54 34 นี่ สองรองเลยพี่น้อง สองตัวรองเข้ามาเลย เอ้า ขีดเซไปเซมา เข้าสองตัวรอง รองสองตัวเลย บ่กล้าเอาเข้าตัวเดียว หนักพี่เสียดายน้องอยู่ ระวัง 54 กับ 34 ตัวหน้าคนละตัว ตัวหลังตัวเดียวกัน วันนี้ 4 เป็นแชมป์เด้อพี่น้องเด้อ เข้าตัวเดียวกับได้ดอก 4 นี่ คิดว่าจะได้เทิงล่างเทิงบนพุ้นละ ลาวเอ็กซ์สตาร์ ลาว ลาวเอ็กซ์ เอ็กซ์เขียนจังซี่บ่ได้แท้พี่น้อง เอ็กซ์สตาร์ เอ็กตา เอ็กตรา เขียนจังซี่บ่ได้แท้ เอ็กตรา จับคู่ 85 85 45 45 9 95 95 82 82 วิ่ง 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 85 วิ่ง 85 วิ่ง 85 กลมเด่น กลมเน้น 85 รอง 95 ปู่ขุน แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเอฟซีเด้อ มาแล้วเด้อ แคปหน้าจอ แคปหน้าจอ ลาวประตูชัยของดียามมื้อเช้ามาแล้ว มาแล้ว ของดี ค่ากับข้าวตอนเช้า ตื่นมาก่อนไปตลาดเช้า จัดเลยตี 5:45 ตามรอบไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ติดตามสิเข้าใจเลยตี้เนาะ มีแต่เซียน ปู่จับเป็นสะพานบุญให้ เอาไปรวยกัน เอาไปเป็นค่ากับข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อ ลาวประตูชัยวันที่ 8 สิงหาคม 2566 จับคู่ 38 19 79 95 วิ่ง 38 กลมเด่น 38 รอง 95 ลาวสันติภาพ จับคู่ 59 78 79 67 วิ่ง 59 กลมเด่น 59 รอง 79 ประชาชนลาว 49 41 54 34 วิ่ง 49 กลมเด่น 49 รอง 45 รอง 34 รอง 2 รองสองคู่พี่น้อง เลขสองคู่นี่สวย ก็เลยเอาเข้ามาลองเลย เอา คิดว่าสิแตก ถ้าเบิ่งมื้ออื่นเช้าสิแตกบ่ เป็นตัวจอบ่ บ่เป็นตัวจอก็แตกสองเด้งละ ลาว ประชาชนลาว ลาวเอ็กซ์ตร้า จับคู่ 85 45 95 82 วิ่ง 85 กลมเด่นเน้น 85 รอง 95 เอาเด้อพี่น้องเด้อ คันเข้ามาแล้วกะแคปหน้าจอไว้ เพื่อบ่ผิดพลาด บ่ได้ผิดพลาด บ่ได้ ตอนกลับมาเบิ่งก็สิได้เปิดหน้าจอก็เข้าอยู่เลยเนาะ แคปไว้ในหน้าจอ คันปล่อยไปเลย บัดกลับมาเบิ่งมื้ออื่นก็สิได้ฟื้น ก็สิได้นั่นกลับมาใหม่ ก็สิได้เปิดเอาใหม่ คือแคปไว้นี่เห็นเลย เปิดเข้ามาปั๊บก็ขึ้นหน้าจอปั๊บเลย ได้เข้า <coughs> ลุ้นเข้าซื้อกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ มื้ออื่นเช้าตี 5:45 ตื่นทันอยู่พี่น้อง เวลาพี่น้องตื่น <coughs> ตื่นพอดี ตี 5:45 ขึ้นไปตลาด ไปเตรียมตัวทำการทำงาน อาบน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ได้เวลาตื่นพอดี ได้เวลาสดชื่น ได้เวลาร่ำเวลารวย ได้เฮเลย พี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ให้มีโชค โชคมั่นๆ กันสุผู้สุคนเด้อ รับทรัพย์ยามมื้อเช้า ทุกมื้อทุกมื้อ ให้มีโชคมีลาภ ให้เฮงๆ ปังๆ ให้ร่ำรวยกันสุผู้สุคน มีค่ากับข้าว มีค่ารถไปที่ทำงาน มี <coughs> หลงเหลือ ให้เหลือได้หยอดกระปุกเนาะพี่น้องเนาะ เป็นทรัพย์สินรายวันของพี่น้อง ปู่เอาให้เป็นสะพานบุญ ให้พี่น้องทุกผู้ทุกคนโชคดี ร่ำๆ รวยๆ เฮงๆ ปังๆ เด้อ พ้อกันใหม่สุดต่อไป สวัสดี